ครับสวัสดีครับณขณะนี้ผมอยู่ถนนราชพฤกษ์นะครับ ถนน ซอยถนนปากน้ำกระโจมทองนะครับ สามารถ ทะลุ ไป จรัญสนิทวงศ์ซอย13นะครับ ช่วงบางแวกซอย2หรือ ซอยสน.บางเสาธงนะครับ ซอยนี้ จะอยู่เลย ถนนราชพฤกษ์นะครับฝั่งคู่ขนาน นะครับ ถ้ามาจาก พานกตัดใหม่ มาเจอแยก ถนนราชพฤกษ์ให้เราเลี้ยวซ้ายเลยนะครับ ก็จะเจอถนนเส้นนี้ สามารถทะลุออก สน.บางเสาธงได้หรือถนนจรัญสนิทวงศ์ซอย13นะครับ ปากน้ำกระโจมทองนะครับ อยู่บนถนน ราชพฤกษ์นะครับ ฝั่งคู่ขนาน ไปตามทางเลยครับ สามารถลัด ไป ที่ ซอย จรัญสนิทวงศ์13นะครับ ช่วงบางแวก ให้เราตรงอย่างเดียวครับเกาะเส้นเหลืองไว้ ไปตามทางเลยนะครับ พอถึงแยก ให้เราเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะไปออกถนน พานกตัดใหม่ครับให้เราเลี้ยวขวา ให้เราเลี้ยวที่ นี่เป็นโรงเรียนนะครับ ให้เราเลี้ยวซ้ายที่ปากน้ำทองเหนือซอย19นะครับ ให้เราเลี้ยวขวา จะเป็นวัดปากน้ำฝั่งเหนือนะครับ ใกล้จะออก ถนน ซอยจรัญสนิทวงศ์13แล้วนะครับ หรือซอยบางแวกซอย2ครับ ใช้เป็นทางลัดครับ อีกไม่ถึง100 เมตรก็ จะ ถึง จรัญสนิทวงศ์ซอย13แล้วครับ หรือบางแวกซอย2ถึงแล้วนะครับ จรัญสนิทวงศ์ซอย13ช่วงวัดหนังนะครับ จบคลิปนี้แล้วนะครับถ้าชอบกดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ